ครับผม
ค่ะ
นะฮะ นี่อันหนึ่งแล้วนะฮะจากอันนี้มานะฮะ trans fat นี่มาถ้าไม่ให้มันเกิดขึ้นไง ก็ไม่กินของทอดต่างๆมาใช้น้ำมันพยายามใช้น้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวทอด
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อาจจะคนใหม่ๆว่ากลิ่นมันไม่ค่อยดี
อืม
นะฮะ มันไม่ใช่หอมไม่เหม็นมันกลิ่นน้ำมันมะพร้าวอ่ะ
ค่ะก็เป็นกลิ่น
ครับผม
นะฮะ
มะพร้าวนั่นแหละนะคะ
มันกลิ่นมะพร้าวนะต้องใช้ไปรักสุขภาพ
ค่ะ อะ
ใช่ครับ
เคยจำได้ครั้งหนึ่งนะหม่อมคริสเคยพูดไว้
ครับ
ทำไข่เจียวถ้าไม่ใช้น้ำมันหมูทอดอย่ากินดีกว่า
อืม
โอ้โหอย่างนั้นเลยครับ
มันอร่อยกว่ามันหอมอะ
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
อ่า
ต้องไขมันอิ่มตัว วันนี้มีคนบอกนะ วันนี้หั่นมันหมูได้ถ้ามันมะพร้าวทอดก็ได้อร่อยไข่เจียวใครไม่เคยกินไปกินเนี่ย
อร่อย
มันหอมใช่ไหมคะกลิ่นหอมใช่ไหมคะ
สกัดร้อนไข่เย็นเนี่ยมันสกัดร้อนใช่ไหม
ครับ
นะฮะสกัดร้อน อันนี้ฮะไอ้ตัวนี้ลงใจขึ้นเพราะเป็นการอักเสบเส้นเลือด
ได้ อืม
ค่ะ
ครับผม
อักเสบเกิดอย่างหนึ่งอันที่ตัวการสำคัญคือ trans fat คือโอเมก้า6โอเมก้า6เนี่ยมันเปลี่ยน
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปเป็น trans fat ได้เป็นตัวสำคัญมันไปพอกตามที่ต่างๆการอักเสบเข้ามา
ครับ ครับผม
นะฮะไอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นมา อันนี้จะให้ความรู้ตรงนี้เลยในโรคของใจที่มันอุดตันแต่นะฮะว่าการอักเสบ
ครับ
ก็จะมลพิษที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะมลพิษทั้งหลายแหละก็ต้องมี8ยอดมนุษย์ไปทำลายมัน
ครับ
นะฮะต้องไปชะล้างไปกวาดเช็ดถู
ต้องไปจัดการในหลอดเลือด
ต้อง HDL เช็ดถูนี่ว่ายาวต่อไป
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ นี่อันหนึ่งแล้วนะฮะจากอันนี้มานะฮะ trans fat นี่มาถ้าไม่ให้มันเกิดขึ้นไง ก็ไม่กินของทอดต่างๆมาใช้น้ำมันพยายามใช้น้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวทอด
ครับ ครับ
อาจจะคนใหม่ๆว่ากลิ่นมันไม่ค่อยดี
อืม
นะฮะ มันไม่ใช่หอมไม่เหม็นมันกลิ่นน้ำมันมะพร้าวอ่ะ
ค่ะก็เป็นกลิ่น
ครับผม
นะฮะ
มะพร้าวนั่นแหละนะคะ
มันกลิ่นมะพร้าวนะต้องใช้ไปรักสุขภาพ
ค่ะ
เราก็ศึกษากันมาจริงๆเราไม่ได้ศึกษากันมาตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ในระยะเวลานี้แต่ว่าโลกเนี่ยอย่างเรื่องกระเทียมเอาเรื่องกระเทียมก่อนกันนะ
ครับ
โอ้โห6,000 กว่าปีเขาบอก
ครับ
อืม
กระเทียมเนี่ยใช่ไหมฮะมันช่วยทำให้หลอดเลือดมันขยายตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะทำให้หลอดเลือดมันสะอาด
ครับ
มันก็ตรงกับประเด็นในการรักษาโรคหัวใจแล้วเราเอากรดไขมันสายกลางซึ่งตัวเนี้ยก็เผาผลาญไขมัน
ครับ ครับ
ตัวไม่ดีแล้วก็บวกกับไอตัวน้ำมันกระเทียม
ครับ
มันก็จะไปได้สารตัวนึง ajoene นะฮะ ajoene ตัวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดทั้งหมดเลยงาขี้ม้อน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโอเมก้า3ก็ไป balance คือกดโอเมก้า6ให้ลงมาทำให้เกิดความ
ค่ะ
balance ขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าบวกกับกรดไขมันสายกลางบวกกับโอเมก้า 3มัน
โอเมก้าสาม
ค่ะ
สามารถไปกดโอเมก้า6ลงมาได้และไปเพิ่มโดสโอเมก้า3ในร่างกายขึ้นมา
อืม
ให้มันเพิ่มขึ้นมากกว่า
โอเคขึ้นมา
ใช่ครับ
โอเมก้า6 อีก
ลดการอักเสบแล้วก็เพิ่มตัวช่วย
อืม
อ๋อ
ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานแล้วก็มีวิตามินอีจาก
ค่ะ
gamma oryzanol
ครับ
สมบูรณ์แบบเลยฮะ
อื
อืมคำว่าสมบูรณ์แบบนี่เวลามัน
ม
ต้องแบบผมอยากให้เห็นภาพนะ
ครับ
<laughs> เวลามันเข้าไปในหลอดเลือดนี่มันจะทำงานยังไงฮะ
7 ยอดมนุษย์ฮะมันไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่ง7ยอดมนุษย์
อ่า
ค่ะ
ฮะ
เอาอ๋อต้องรวมกันนะ
ร่วมด้วยช่วยกันเหรอคะ
ซูเปอร์แมนแบทแมนสไปเดอร์แมนนินจาอุลต
ครับ
อืม
ร้าแมนเซเลอร์มูนไอออนแมนฮะ
ครับ
อ๋อช่วยกัน
ครับ
ทะลวงเลยทะลุฮะ
อื
ครับ
ถ้าเรียกง่ายๆเหมือนทำความสะอาดหลอดเลือดทั้งหมดทั้งทาง
ม
ใช่ครับ
มีตำรวจทหาร
ไปเรื่อย
DSI กองปราบไอ้
ค่ะ
สันติบาลเนี่ย
ๆจัดการหมดแล้ว
ช่วยกำจัดออกไปหมดเลย
หลายก็ ช่วยกันฮะ
ครับ ทุกหน่วยมาช่วยกันหมดนะฮะ
ทหารพรานทหารอะไร
อืม
ค่ะ
อาสาเนี่ยเข้าไปหลายหน่วยเข้าไปช่วยกัน
อ๋อ
อ๋อหมายความว่าคนที่เป็นแล้วก็สามารถทานได้
นี่เติ้งเสี่ยวผิงบอกว่าหากคุณจะใช้แมวจับหนู
ค่ะ
ครับ
อย่ามัวไปหาแมวแดงอยู่เลย
อืม
แมวทุกสีฆ่าจับหนูได้หมด
อ่า
ค่ะอ๋
อืม
นะอย่างนี้เหมือนกัน
อคล้ายๆกัน
นี่คุณอยู่ไปหาตัวนี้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 ไม่ใช่เอาทุก
ค่ะ
อืม
องค์รวมเป็นสุขภาพ
ค่ะ
อ๋อ
หลายตัวเข้ามาช่วยกัน
อื
เอามาช่วยกันนะ
อย่าเมื่อเติ้ง
ครับ
ม
เสี่ยวผิงบอกว่า
อ่า
อย่าใช้แมวจับหนูอย่าไปมัวหาแมวแดงเลย
ค่ะ
อืม
นะเมื่อมันหนูหมดแล้วคุณค่อยดูทีละหนูตัวแมวสีอะไรมันเก่งกว่าเพื่อนวะ
อืม
อื
แมว
อ๋อ
ม
แดงกับแมวเหลืองดี
เออ
นั่นนะตอนนั้นค่อยว่าอีกที
ตราบใดที่
เดี๋ยวแมวหลากสี
โอ้เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะ
เออ
นะ
<laughs> ว่าประมาณนี้
ตราบใดที่ยังจับได้เอาเธอะเอาตรงนั้นน่ะมาช่วยกันใช่ไหม
เออ
มันมีหลากสีมี
ครับ
ค่ะ
สีแดงสีเหลืองอะไรมากมายอ่ะ
ค่ะ
นะฮะวันนี้เอาไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลยิ่งเยอะยิ่งดีหมายความว่ายังไงครับคุณหมอครับ
เพื่อจะมองเห็นภาพทุกคนได้มองตามได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะรถยนต์เก่ากับรถยนต์ใหม่
ค่ะ
ครับ
รถยนต์เก่าต้องซ่อมแซม
โอ้ต้องมีแบบซ่อม
อืมหลายอย่างเลย
มากกว่ารถยนต์ใหม่
บำรุง
ค่ะใช่แล้ว
ครับ
เคาะโป๊สีพ่นสี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตึกเก่าต้องซ่อมแซม
ค่ะต้องทาสีใหม่
ครับ
มาไงต้องโป๊สี
อืม
ครับ
พ่นโป๊ปูนซีเมนต์โป๊สีทาสีใหม่ท่านใดก็ดีคนสูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ต้องสร้างและซ่อมแซมมากกว่าคนหนุ่มสาว
อ่าจริงเลย
อืมถูกต้อง
การซ่อมแซมนี่หลักการ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ทุกคนฟังทำตามทันใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นะฮะการสร้างซ่อมแซมในคนเนี่ยฮะ
ครับ
มันต้องใช้คอเลสเตอรอลครับ
อ๋อเหรอครับ
อืม
นั่นแสดงว่าผู้สูงอายุต้องการคอเลสเตอรอลมากกว่าหนุ่มสาว
โอ้โห
อ๋อ
แล้วทำไมให้หนุ่มสาวกินไข่ไว้1 ถึง 2 ฟอง
ครับ
ค่ะ
สูงอายุกินไข่อาทิตย์ละ 2-3 ฟอง
โอ
ครับ
มัน
้
จะได้แก่ๆอยู่เฝ้าบ้านไปไหนไม่รอดยังไง นะต้องเป็นบอกหมอนลงนี่มันเนี่ยอายุ76 ปีนี่เนี่ยฮะ
อ๋อยังเด้งดึงอยู่
เอ๊
เนี่ยเด้งดึงเนี่ย
เลยนะ
นี
ฮะ
่
อ่าไม่เหี่ยวนะ
เนี่ยดูหน้าตาเหมือนคนอายุ40 ปีป่ะ
โอ
อ๋อ
นะฮะ
้นี่ก็หมายอ๋อ
เพราะคอเลสเตอรอลกันสูงจะ300หรือเปล่าไม่ทราบตอนนี้ขี้เกียจตรวจละ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
มันเพิ่มไม่ค่อยได้ฮะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะกินไข่วันละ 2-3 ฟองทุกทีไข่เป็นอาหารที่ดีเมื่อ
ค่ะ
ครับ
ก่อนนี่ยังโง่สมัยยังโง่อยู่นะ
ครับ
กินไข่ขาวเคี่ยไข่แดงทิ้ง
ครับ
อื
อ่า
ต่อมาตัวเองตัวเองฉลาด
ม ค่ะ
ก็กินไข่แดงเคี่ยไข่ขาว
เอาละฮะโอ้
ค่ะ
ก็ยังมาถึงสุด
โห
อ๋อ
วันนี้กินไข่ขาวไข่แดงนะ
เอา
อ๋อกินทั้ง
หมดเรื่องหมด
รวมๆกัน
คู่เลยใช่ไหมคะอืม
ราวไปกินทั้งคู่เลยวันอย่างน้อยก็2 ฟองขึ้นไปคอเลสเตอรอลเนี่ยเพราะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมันถึงสร้างซ่อมแซม
ค่ะ
ครับ
อืม
ร่างกายต้องการมา
ครับ
ถ้าโมแต่พึ่งอาหารน่ะไม่ได้ฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ร่างกายต้องสร้างเองฮะ
ครับ
ตับ
อ๋อ
โรงงานก็สร้างคอเลสเตอรอลร่างกายคือตับ
ค่ะ
อืม
คอเลสเตอรอลร่างกายวันหนึ่งต้องการ
อืม
ครับ
100ตับสร้าง 80% ได้จากอาหาร
ครับ
20%
จากข้างนอก20%
อืม
20% นั้น
ครับ
ถ้าเรากินมากตับทำงานน้อยลง
ค่ะ
ถ้ากินน้อยตับทำงานมากขึ้นตับมีงานมหาศาลเลยต้องมันพะวงทำคอเลสเตอรอลสินะมันไม่ได้ทำงานสิ่งอื่นอ่ะก็จะสารพิษมันต้องไปล้างพิษตับกันอ่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะงั้นต้องกินคอเลสเตอรอลให้เพียงพอ
อืมครับ
นะฮะให้พอโอเคเมื่อตับสร้างคอเลสเตอรอลเสร็จแล้ว
ครับ
เมทานอลลงท้าย OL
ครับ
เป็นแอลกอฮอล์
ครับ
ค่ะ
เอทานอล
ครับ
นะ ลงท้าย OL เป็นแอลกอฮอล์
อือหือ
ครับ
คอเลสเตอรอลลงท้าย OL
ครับ
มันไม่ใช่ไขมันฮะ
อ
เอาละครับ
มันืไม่ใช่ไขมัน
ม
อ่า
ลงท้ายคอเลสเตอรอล
ค่ะ OL
คอเลสเตอรอล OL
OL ฮะ
all all
เอาตกลงมันเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์เหรอครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ <laughs> อ๋อจริงเหรอคะอ๋อ
ฮะเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์ทางเคมีนะทางเคมีเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์ฮะ
นะครับ
อ้อฮะ
อ๋อ
ไปถามนักเคมีจะไปถาม
ค่ะ
แล้ว
ศาสตราจารย์ professor ทางเคมีไปชีวเคมีมีแต่พวก
เดี๋ยวผมจะ
อืม
ที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เท่านั้นอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปกินน้ำมันที่ใส่ตู้เย็นมันไม่แข็งตัว
ค่ะ
มันบอกว่าถ้ากินน้ำมันมะพร้าวใส่ตู้เย็นมันแข็ง
อืม ครับ
ถ้ากินเข้าไปมันไปแข็งในเส้นเลือดอุดตัน
อืม
อ่า
ค่ะอ๋อ
ต้องกินน้ำมันถั่วเหลืองที่น้ำมันข้าวโพดที่น้ำมัน
อ่า
ค่ะ
รำข้าวน้ำมันรำข้าวน้ำมันทานตะวันที่ใส่ตู้เย็นไม่แข็งเลย
เออ
มันไม่เป็นไขอ่ะมันไม่
เราเข้าใจผิดมาตลอดเนาะ
ทำไมไม่แข็งอ่ะทำไมไม่แข็งอ่ะเพราะมันใส่สารกันแข็งไว้ไง
เป็นไข นั่นเลยฮะ
เออ
จำไว้นะต่อไปน้ำมันอะไรถ้าใส่ตู้เย็นมันไม่แข็งนะใส่ตู้เย็นไม่แข็งนะ
อยากกิน
มันจะไปแข็งในร่างกายถ้ามะพร้าวใส่ตู้เย็นมันแข็งมันไม่แข็งในร่างกาย
โหน่ากลัวมาก อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะที่ขั้วโลกมันลบ80องศาอุณหภูมิร่างกายมัน37 น้ำมะพร้าวมัน
อืม ครับ
อืม
แข็งที่25องศา
ครับ
แต่น้ำมันอื่นๆนะใส่ตู้เย็นไม่ได้แข็งเพราะมันใส่สารกันแข็งไว้
ค่ะ
ครับ
มันไม่แข็งมันตู้เย็นมันจะมาแข็งในร่างกายมันเป็น trans fat
มัน คือมันทั้งมีทั้งใส่สารกันแข็งแล้วก็เป็นตัวโดยสภาพของมันนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
โดยสภาพมัน
เหมือนว่าสาร RBD ทั้งหลายแหละมันประกันแข็งฮะ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะกรรมวิธีมันไม่แข็งตัวมันจะทำงานง่ายๆไง
ถ้าเรื่องน้ำมันเนี่ยถ้าน้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะเป็นแข็งในอุณหภูมิประมาณ0
ครับ
องศา
ค่ะ
ศูนย์องศาถึงจะเป็น
นะครับถ้าเป็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันเนี่ยมันจะแข็งต่ำกว่า-10
ครับ
องศา
-10ถึงจะเริ่มแข็ง
แต่ทุกอย่างมันต้องแข็งหมดทุกอย่าง
คือในความเป็นธรรมชาติยังไงก็ต้องแข็ง
ต้องแข็งนะครับแต่
อืม
แต่ที่มีขายเนี่ยผ่านกรรมวิธีไงมันไม่แข็งอ่ะ
ว่าแข็งในอุณหภูมิที่ต่างกันนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะมันใส่สารกันแข็งไว้อะไรก็ได้
ครับ
อ๋
สารเคมีใส่ไปทำให้มันไม่แข็งอ่ะ
อ๋อนี่คือตัววัดตัวหนึ่งแหละ
อ
รู้ทีซะดิเมื่อไหร่จะรู้เลยไม่ใครบอกว่าไง
นะครับ
<laughs> ตอนนี้แหละค่ะรู้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
คือว่าร่างกายเรา37
ครับ
ค่ะ
แล้วกินกันมันก็ไม่เป็นไขในร่างกายมันหลักอยู่แค่ตรงนี้เอง
อืมเพราะมันมีความร้อนในร่างกายอยู่
อืมฉะนั้นไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวอะไรเลยฮะ
ที่มัน
แล้วมันก็เป็น
ค่ะ
อุดตันมันไม่ใช่คอเลสเตอรอลไงไม่ใช่
ธรรมชาติ
ค่ะ
ไขมันนะ
อ๋
อืม
เป็นการอักเสบไงเอางี้ฟังพระปรมาณูเนี่ยมีสารยูเรเนียมพลูโตเนียมยิงอิเล็กตรอนเข้าไปเกิด
อ ค่ะ
ครับ
ปฏิกิริยาฟิวชั่นให้พลังงานออกมามันจะต้องมีสารกันไม่ให้พลังงานออกมาเป็นระเบิดปรมาณู
อืม
นะฮะยูเรเนียมพลูโตเนียมจะให้พลังงานได้ต้องยิงอิเล็กตรอนเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ชั้นใดก็ดีหัวใจปอดตับเนี่ยมันจะทำงานได้นะ
ครับ ครับ
มันต้องแหล่งพลังงาน
อืม
แหล่งพลังงานเขาเรียก ATP อะดีโนซีนไทรฟอสเฟต
ครับ
ATP
ครับ
อืม
เหมือนขันคล้ายๆยูเรเนียมพลูโตเนียมแต่ ATP จะให้พลังงานได้จากเรื่องไมโตคอนเดรียไม่วิชาการนะจะให้พลังงานได้เนี่ยมันต้องถูกยิงด้วยอิเล็กตรอนคือ CoQ10 เพราะฉะนั้นมันไปกระตุ้น ATP ให้พลังงานมา
ครับ
ค่ะ
CoQ10 ถึงมากในกล้ามเนื้อหัวใจในตับในปอดที่ทำงานหนักๆแต่ยาลดไขมันเนี่ยกลุ่มสแตตินฮะมันไปบล็อก
อืม
CoQ10 ทำงานไม่ได้
ค่ะ
อืม
ร่างกายเลยขาด CoQ10
ครับ
มันทำงานเลยไม่ได้หัวใจเลยวายตายคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเป็นโรคหัวใจอ่ะน้อยกว่าคอเลสเตอรอลต่ำก็สูง
อ้าว
ค่ะ
เป็นโรคหัวใจเพราะกินยาลดไขมันมันไปบล็อก CoQ10 CoQ10 มันไปบล็อก ATP
ครับ
ก็ขาดพลังงานหัวใจเลยวายเต้นไม่ได้มันก็ตายไงถือว่าคอเลสเตอรอลสูงเป็นโรคหัวใจน้อยคอเลสเตอรอลต่ำแต่ที่
อันนี้เรื่องใหญ่ ครับ
ค่ะ
เป็นโรคเพราะยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยทำให้มันไปบล็อก ATP ทำงานไม่ได้ หัวใจทำงานได้ต้อง
ค่ะ
ได้
มี ATP
ครับ
ทำงานได้นะทำงานได้ต้องมีโคคิเทนแต่ว่ายา
อ่า
statin ยาลดไขมันนี่
ยาลดไขมัน
ไปบล็อก ATP ทำงานไม่ได้หัวใจเลย
AP ไว้
ค่ะ
หยุดเต้น
มากขึ้นมันจะดีกับร่างกาย
เมื่อกี้บอกว่าเมื่อตับสร้างคอเลสเตอรอลเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ครับ
มันมาส่งให้เราได้
ค่ะ
ก็ต้องมีรถขนส่งปูนซีเมนต์มา
อือ
ครับ
คือ LDL
หือ
อืม
อืม
แต่มันส่งมาให้มันไม่มีตัว receptor ไม่มีตัวรับ
ไม่มีตัวรับไม่มีคนเปิด
ค่ะ
มันก็ซ่อมแซมไม่ได้อันที่หนึ่ง
ประตูรับเนี่ย
อืม
ไอ้สอง LDL มันก็เลยรถปูนก็ค้างเติ่งถนน
ค่ะ
LDL ก็สูงแต่ไปตรวจเจอ LDL สูงนี่นะอันตรายอันตรายเพราะใช่ว่า
อ๋อ
LDL มันสูงอันตรายเพราะว่าร่างกายขาดปูนซีเมนต์ที่มาซ่อมแซม
อ
อ่า
โอเคเมื่อ LDL ขนปูนซีเมนต์มาส่งให้เราแล้ว
ื ม ค่ะ
ครับ
คุณจะซ่อมเองหรือเปล่า มันต้องมีช่างปูน
เออ เออมีผู้เชี่ยวชาญ
เออไม่ได้
HDL คือช่างปูน
เฉพาะ ค่ะ
อ๋อไอ้เราคือช่าง
ฮะ
อืม
คอเลสเตอรอลเหมือนปูนซีเมนต์
ครับ
ค่ะ
LDL เหมือนรถขนปูน
ค่ะ
HDL คือช่างปูนที่ซ่อมให้เรา
อ๋
อืม
มันซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ
อ
ครับ
มันซ่อมเสร็จก็ซ่อมแซมที่สึกหรอให้ได้เรา
ค่ะ
ครับ
นะถ้าขาด HDL ไอ้ช่างปูนไม่อยู่อ่ะคุณจะซ่อมเองหรือเปล่า
โอ้มันก็ซ่อมไม่ได้
มันไม่มีมันซ่อมไม่ได้
ทำไม่ได้
ซ่อมก็ไม่ดีมันก็ตะปูตะปะมันไม่ดี
อืม ค่ะ
โอเค
อ๋
นะฮะเมื่อซ่อมเสร็จแล้ว
ครับ
อ
นะฮะ
ครับ
ต้องมีคนซ่อม
ช่างปูนถ้าประณีตดีถ้าดีๆที่มีคุณภาพดี
อืม ครับ
อืม
เขาซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยปูนมันเหลือเขาก็ขัดถูต่างๆทำอย่างดีแล้ว
ค่ะ ฉาบ
ครับ
ขูดให้ทิ้งเอาไปทิ้งรถ
อย่างดีเลย
เอาทิ้งให้ด้วย
ขยะไป แต่ช่างปูนเนี่ยมักง่ายบางรายขูดทิ้งลงไอ้ท่อน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งก็ตันอีกไอ้ปูนที่เศษละคือเศษอะที่มันเหลือตกค้างนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ
LDL ที่มันซ่อมแซมไปนั่นน่ะมัน
ค่ะ
อ๋อ
ช่างปูนถ้าประณีตถ้ามันมากพอมันจะซ่อมอย่างประณีตปัญหาเสร็จแล้วก็ขูดออกมาถ้าเกินคุณมันช่างตกแต่งอ่ะปั้นหม้อให้สวย
ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
ช่างปูนให้สวยงามทาสีพ่นสี
อืม ครับ
นี่คือ HDL ฮะต้องปริมาณและคุณภาพ
ค่ะ
ยิ่งช่างเยอะยิ่งดีคือ
อ๋อ
ยิ่งดีฮะ
HDL ยิ่งเยอะยิ่งดี
ช่างฝีมือดีฮะช่าง
อืม
อ่า
10 หมู่เนี่ยมันก็จะดีฮะ
ค่ะ
ก็จะดี
HDL อ่ะ
โอ
อ่า
ต้องป้ริมาณและคุณภาพ
อืมปริมาณและคุณภาพ
มีงานวิจัยบอกว่าต่างประเทศเขาวิจัยพบว่าเพิ่ม
อืม
HDL นี่นะอ๋อไปค้นดูได้อินเทอร์เน็ตวิกิพีเดียเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิธีเพิ่ม HDL HDL how to increase จะเพิ่มได้ไง
ครับ
ภาษาไทยยัง
อืม
เรื่องไงฮะ
ไปไม่ถึงยังไม่พัฒนาพอขนาดนั้น
ครับ
ต้องเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะฮะเพิ่ม HDL ได้ไง1 2 3 7 5 7ลดเหงาลดเบาหวานลดความอ้วนกิน
เออ
fish oil มากมาย
อืม
ค่ะ
ข้อที่10ฮะ
ข้อที่10
consumption of consumption แปลว่ากิน
ครับ
ค่ะ
of กินอะไร
กิน
medium chain triglyceride
อ
MCT อ่า
ื
MCT
ครับ
ม
such as
อืม
เช่น
เช่น
caproic acid C6 ในมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวอ่ะ
ค่ะ
caprylic C8 ในน้ำมะพร้าวนี่รู้มากนะจำได้นะ
ครับ
76 ก็ยังจำได้นะไม่อัลไซเมอร์เพราะกิน
ค่ะ ค่ะ
seed oil มากๆเนี่ย นะฮะ caprylic C8
ครับ
capric C10
ครับ 40
ค่ะ
lauric C12
ครับ
แต่เขาตกไปตัวหนึ่ง myristic C14 นะมะพร้าวอ่ะ
อืม
ตัวนี้มันไปเพิ่ม
เออ
HDL ได้ตั้ง 40% นะ
ค่ะอ๋
อ๋อ
ตัวนี้ฮะเพิ่มได้
ครับ
อ
นะฮะแต่ในอินเทอร์เน็ตมันไม่กล้าบอกกินน้ำมันมะพร้าว
อืม
เพราะกลัวคนยังรังเกียจน้ำมันมะพร้าวอยู่
ค่ะ
เออ
มันก็บอกว่าไอ้
อืม
caproic capric ก็แต่นี้มันก็น้ำมันมะพร้าวทั้งสิ้นละ
ค่ะ คนอ่านบางทีก็ไม่รู้ไง
อ๋อ
ไม่รู้ฮะ
ว่าไอ้
ครับผม
สารที่เขาเรียกเนี่ยคืออะไร
ต้องหมอลงช่วยบรรยายให้ฟังพอฟังหมอลงจะรู้มากกว่า
ครับผม
<laughs> เออ
ในอินเทอร์เน็ตอีกนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
เขาบอกให้ช่วยเติมหน่อยไม่มีอยากเติมขี้เกียจเติมมาเองด้วยกัน
เออ
อื
นะฮะอันนี้มัน
ครับผม
มค่ะ
เพิ่มได้ ในน้ำมันมะพร้าว medium chain มันเพิ่มได้
ครับ
40% แต่ว่า นะฮะถ้า ใส่น้ำมัน linolenic acid โอเมก้า3 48 จากงาขี้ม้อนที่ใส่ไปเนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
เพิ่มได้เป็น 152% ฮะ
โอ้สูงกว่าเยอะ
มันจะมีเหลืออะไรมัน
จาก
เลย
เพิ่มได้เป็น
40มันเพิ่มเป็น152นะฮะ
โอ้สูงกว่าเยอะสูงกว่า
ฮะ
มโหฬารเลยนะครับ
โดยการกินฉีดหรือ
เยอะอืม
โอ้มันไม่ใช่เพิ่มตรงนี้นะ
ว่ายังไง
โดยการบวกโอเมก้า3 เข้าไป
ความจริงนะ
อ๋อ
จะพูดเนี่ยมันมากกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
เออ
มันใช่เพิ่มโดยตรงฮะ จากไอ้น้ำมันสองตัวนี้มันเพิ่ม
อืม
LCAT
LCAT
LCD Lecithin Cholesterol Acyl Transferase ฟังไว้เฉยๆกันนะนี่เป็นวิทยาศาสตร์มาก
ค่ะ
ครับ
ไอ้ใครจะขัดเนี่ยคุณไปศึกษาว่า LCD คืออะไรจะเพิ่มได้ยังไง
อืม
อย่ามาเพิ่งมาค้านผม
อืม
นะฮะ LCAT นี่ LCD นี่ไปเป็นตัวที่ไปเพิ่มโอ้ Apo A1 Apo A2 Apo C Apo E เอ้ยมากมายมหาศาลคุณไม่ต้องคุณจะค้านผมคุณศึกษาก่อนต้องมาค้านผม
ค่ะ เริ่มปวดหัว
เออ
นะฮะ
เริ่มยากเริ่มยาก
เริ่มงงเริ่มงง
มันเพิ่มมันยากครับยาก simplify ให้ฟังว่าในสุดแล้วมันได้ HL มา
อืม
ค่ะ
HL นี่มันเหมือนช่างปูนที่ประณีตช่าง10หมู่
ครับ
ช่างซ่อมแซมทุกอย่างให้ดี
อืม
นะถ้ามันมา LDL ขนมาซ่อมแซมส่วนที่เหลือมันก็ขูดไปทิ้งที่ตับ
ครับ
อืม
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเมื่อมันซ่อมเสร็จแล้วเป็นปลาขึ้นมาใช่ไหมตกค้างอยู่
ค่ะ
อืม
นะฮะร่างกายในสายโลหิตมีเม็ดเลือดขาวที่เรียกโมโนไซต์
ครับ
มันเข้าไปในเส้นเลือดมันไปกินในที่ไอเศษปูนเนี่ยเหมือนไปขูดปูนออกเนี่ยฮะ
อืม อ่าครับ
นะฮะมันกลายเป็นก็มันก็ตายเป็น foam cell ไอ้ตัวนี้เซลล์มันเนี่ย
ค่ะ
HDL ก็ขนกลับยังตับ
ครับ
ตับก็เปลี่ยนไอ้ LDL ที่ขนกลับไปเนี่ยคอเลสเตอรอลเนี่ยกลายเป็นน้ำดีช่วยในย่อยไขมันขั้นต่อไปโอ้ยมันยาวฮะเนี่ยรู้ตัวนี้ก็พอ
อ๋อ ครับ
ไม่ต้องรู้มากกว่านี้รู้ว่ากิน Sea Oil เนี่ยคนไม่เป็นทั้งหมดแล้วก็พอแล้ว
โอ้
อ่า
<laughs> ก็หลายคนเนี่ยต้องไปถามอีกแบบมันกิน
อืม
อืม
มันเพิ่มไปเป็น30 40 60 80 100 100กว่ายังมีฮะ
อืม เป็นร้อยก็มี
มันมากเกินไป
อืม
อืม
เลยไม่แก่สักที
อ๋
อ๋อ
คนไทยทั้งแม่ฮ่องสอนคนหนึ่งอายุ119จะลงกินเนสบุ๊ก
อ
อืม
ค่ะ
ยังไม่ทันได้ลงแกตายซะก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ได้ลงอ่ะ
อืม
อ๋
นะฮะ
ครับ
อ
ต่อไปกิน Sea Oil เลยอายุ100 ปีจะสบายเลย
สบายเลยนะ
นี่ค่ะแล้วระยะ
ครับผม
หมอลงนี่คนเจอหน้าตานี่หมอลงใช่ไหมมาเจอหน้าหมอ10
เวลา
กว่าปีแล้วหมอไม่เปลี่ยนแปลงพูดได้ไงไม่เปลี่ยนแปลง
อืม อืม
เนี่ยดูรูปเก่าเห็นไหมเนี่ย
ทำไมฮะ
เออ
อ่า
หนุ่มกว่าเดิมอีกสักเท่าไหร่แต่เนี่ย
นี่ เป็นไงล่ะเออหนุ่มกว่าเดิม
อบอุ่นขึ้นนะครับ
เนี่ยอย่าไม่ต้องมาเครียดนะไม่อยากเครียดสักหน่อยเลย
โอเค โอเคโอเค
เนี่ย HDL มันเพิ่มได้ตรงนี้
อืม
เพิ่ม HDL นะฮะ
ครับ
ก็ไม่ต้องเพิ่มเนี่ยนะก็
ค่ะ
อืม
มันเพิ่มได้มาก
ครับ
อืม
ๆมีการแม้แต่โรคมะเร็งโรคหัวใจที่เป็นปัญหา
ครับ
อัลไซเมอร์ยาไม่ตั้ง200
ค่ะ
บาทกินมา10 ปีทรงกับสุด
ครับ อืม
อืม
กินตัวนี้ฮะทุกวันเนี่ยนะฮะกินแล้วมันก็โรคภัยก็อัลไซเมอร์นี่
อืม
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเลย
อาช่วงไปสันไปด้วยกันไม่มีปัญหาเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับ
ในอินเทอร์เน็ตเลย
ครับ
ไปค้นดูได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หัวใจโรคเลือดจุฬาที่เขียนว่าถ้าคุณเพิ่ม HDL ได้ 10 มิลลิกรัมส่วนมีจาก 30 เป็น 40 10
ค่ะ
30 40
มิลลิกรัมใช่ไหม
อือฮึเพิ่มไป10
ครับ
โรคมะเร็งลดลง 36% ถ้าเพิ่ม
HDL
30 จาก 30 เป็น 60
ค่ะ
ครับ
30% 30 มิลลิกรัม
ค่ะ
ครับ
โรคมะเร็งลดลง 108% ตายอันดับหนึ่งนี่หมดปัญหาไปทันทีเลย
อืม
เอาก็ไม่ต้องเป็นเลยสิ
ทำไมไม่มีใครออกมาพูดตรงนี้ฮะ แล้วหมอลงพูดนี่มาว่าหมอลงได้ยังไงแล้ว
อืม
เขาต้องว่าเลยครับเขาขายยาไม่ได้
นี่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตฮะหมอที่หัวใจลงเลือดที่เราเพโพสมาเรื่อง HDL กับโรคมะเร็ง
เจอ เออ ครับ ครับ
เพิ่ม 10 ลดลง
ครับ
ค่ะ
36 ต้องคิดต่อถ้าเพิ่ม 30 ก็ลดลง 108ฮะ
อันนั้นคุณหมอ
งาน paper นั้นนะอันนี้หนึ่งนะ
ครับ
paper ที่2ฮะศาสตราจารย์ดรวิชัยตันนายแพทย์ดรวิชัยตันไพจิตรที่รามา
ครับ
เคยทำวิจัยในการฟ้าไฟผิดติดตามเวลา17
ค่ะ
ปี
ครับ
ค่ะ
17 กว่าปีฮะ ถ้าเพิ่ม HDL ได้ 11.6 มิลลิกรัม 10 มิลลิกรัมโรคมะเร็งลดลง 41%
อืมครับ
ขณะเดียวกันโรคหัวใจเราเลือดลดลง
ครับ
ค่ะ
64% นี่ 76นี่ไม่อัลไซเมอร์นะจำตัวเลขเหล่านี้ได้นะ
แต่ว่าคุณหมอจำได้เป๊ะมากเลยอะ
นี่ 76 นะจำได้นะ
จำได้
11.65 17.2 ปีที่ผ่านมานะเขาติดตามเวลานั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่ม 11.6 โรคหัวใจโรคมะเร็งลดลง
อืม ครับ
41% โรคหัวใจลดลง
ครับ
ค่ะ
64% ย้ำอีกทีนะเพิ่ม 1 โรคหัวใจลดลง
ค่ะ
2% มีงานวิจัยมี
ครับ
paper ให้ดูมีนะฮะ paper ให้ดู
ครับถ้าว่าเพิ่ม1ลดได้โรคหัวใจได้ 2% ถ้าเพิ่ม
เช่นฮะ
50% เท่ากับลดโรคหัวใจได้100 เสียครับคุณหมอ
ก็นะก็คิดเอาเองต่อ
ครับ
มีงานวิจัยที่มีทุกมี paper มีเบลประสานนั้นเรียบร้อยเลยนะเพิ่ม
ครับ
HDL ได้ 10 มิลลิกรัม
10 มิลลิกรัม
ที่จาก 30 เป็น 40 เพิ่มได้
ครับ
ค่ะเพิ่มอีก 10ค่ะ
10 มิลลิกรัม
ครับ
โรคมะเร็งลดลง 36% งานวิจัย paper หนึ่ง
ครับ
ครับ
อีก paper หนึ่งเขาบอกว่าที่เมืองไทยทำในการฟ้าฝ่ายผิดหมอวิชัยเนี่ยก็ทำศึกษาวิจัยเขาติดตามคนไข้เป็นเวลา 17 ปี
ครับ
18 ปี เพิ่ม HDL ได้ 11.6 มิลลิกรัมโรคมะเร็งลดลง
ครับ
36% ขณะเดียวกันที่การวิจัยของเขาพบว่า โรคหัวใจหลอดเลือดลดลง
ครับ
ค่ะ
สูงมากเลย
64% มีงานวิจัยอันหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกในออสเตรเลียในนิวซีแลนด์ในแปซิฟิกเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้า HDL สูง ถ้า HDL ต่ำคือไม่ถึง
ครับ
60 นะฮะเพิ่มโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ย
ถ้าต่ำเกิน ฮะ
67% ถ้าไม่ถึง
โอ้ถ้าต่ำเนี่ยนะคะต่ำกว่า
ถ้าต่ำกว่า 60นะฮะ
60 ถ้าต่ำ60ฮะหัวใจเต้นได้นี่นะเอางี้ฟังพระปรมาณูเนี่ยมีสารยูเรเนียมพลูโตเนียม
ค่ะ
ครับ
ยิงเล็ก